ตามล่าซะเลยครับ สอเมืองล้านนาครับนกเขาใหญ่สอเมืองล้านนาครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากแบบมั่วๆครับ เอาเวลาไวที่สุดแค่นั้นพอครับ รีบไม่เป็นรีบ ครับ ไปแล้วครับวันนี้เอาเพชรมณีเพชรมณีครับเพชรมณี ครับนกเขาใหญ่ ต่อดิน สอเมืองล้านนา ฝากติดตามด้วยนะครับ ตามล่าสเลยนะครับ กลางวันแสกๆครับเนี่ยครับ ระหว่างเที่ยงเที่ยงครับเที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายเที่ยงเที่ยงเกือบบ่ายโมงครับ ร้อนมากครับ มาแล้วครับ ไม่ทันแล้วขามือก็เริ่มสั่นแล้วครับ ปากคนก็ไม่ถูกครับเอาโอเคจบแล้วครับแค่นี้พอ ยังเยอะมากครับปล่อยนกต่อแล้วครับ ดินก็หลวมครับ เพชรมณีครับเพชรมณี ไป ไม่อยากออกแล้วครับ ต่อหลายหมดวันแล้วครับนี่ จัดลูกจัด นี่ครับเพชรมณีครับเพชรมณีนกเขาต่อดินเพชรมณีครับเพชรมณีสองเมืองล้านนาเขาตกน้ำนะครับโอ้เรียบ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับการจับเฉลยเมืองสุพรรณครับครับผม